สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นของเป็นกล่อง ติดรางวัลพระงานประกวด อาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับสถาบันพระเครื่องไทย ที่จัดขึ้นโดย ที่จัดขึ้นห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ในครั้งนี้นะครับนะโมเมืองราชที่ผมมาทำคลิปอยู่บ่อยๆนะครับ ก็นำพระชุดนี้เอาไปส่งประกวดโดยนะครับปรากฏว่าติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระเป็นพระอะไรนะ
นี่ครับปิดตาหูช้าง
พระปิดปลาหูช้างแขนรอดนะครับพิมพ์อันนี้ พิมพ์ชลูดอันนี้ผมยังไม่ยังไม่มีใครบัญญัติพิมพ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับนัทโมนะครับว่าหลังจากติดรางวัลแล้ว ต้องมีการปรับราคาพระขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไม่ได้แท้อยู่คนเดียวนะครับมีคนบอกว่าแท้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเรื่องพระปิดตาชุดนี้นะครับว่านะโมมีเยอะขนาดไหนแล้วก็จะให้เปิดให้บูชาในราคาเท่าไหร่นะครับ มีเครื่องหมายการันตีความเก๊แท้แล้วนะครับเดี๋ยวเราผมจะมาคุยกับนะโมเมืองราชนะครับ ว่ามีประสบการณ์ส่งพระเข้าประกวดยังไงนะครับ สวัสดีครับนะโมครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดี เอฟ ซี
ครับนะโมเข้าเรื่องเลยถ้วยไปส่งกี่ถ้วย
ส่งไปทั้งหมดหกรายการครับผม
หกรายการหกรายการละหกร้อยบาท
ใช่ครับ รายการละหกร้อยบาท
หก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 สามหกสามพันหกร้อยบาท
ใช่ครับผม
นะโมทำไมถึงต้องไปส่ง
อ๋อ ก็ เราบางทีเราก็อยากจะรู้นะครับปกติก็ไม่เคยส่งอยู่แล้วครับอ่าเราก็อยาก
อยากจะรู้ว่า
อยากจะรู้ว่าพระของเราเนี่ยอ่า
วงการเขาว่ากันเนี่ย
อ่าวงการเขาว่ากันยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววงการเขามองว่ายังไง
ใช่ครับผมว่าดีไหม
ครับ ครับ
หรือว่าแท้ไหมครับผมสรุปแล้วก็โหส่งหกรายการนี้ได้มา
ครับ
ความจริงก็ได้ได้รางวัลทุกอย่างครับแต่เพียงแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้มาสามถ้วย
สามถ้วย
ใช่ครับผมแล้วก็ได้ถ้วยมาสามถ้วย
แล้วรางวัลที่สองที่สาม
รางวัลที่สองครับหนึ่งถ้วยแล้วก็ประกันพระแท้อีกสอง
หนึ่ง สองสองถ้วย
ถ้วยครับ
สอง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 กล่อง
สองของครับผมใช่
นะโมไปประกวดแล้วมีมีเจอคนบรรยากาศคนส่งเยอะ
อ๋อโหคนส่งเยอะมากเลยครับมีคนเยอะมากแล้วไปเจอ
อ่า
เอฟ ซี หลายๆท่านครับก็
รู้จักนะโมด้วยเหรอ
รู้จักครับผมก็มาทักนะโมหลายท่านเลย
อ่าเฮ้ย
แต่บางทีเราก็จำหน้าไม่ได้บางทีเห็นหน้าโปรไฟล์อย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ใช่หน้าคนเราก็ไม่รู้จัก
ครับ เขาใช้เขาใช้หน้าเด็กมา
ใช่ครับใช้หน้าเด็กมา
ครับ
ก็ดีครับดีได้รู้จักคนหลายคนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออ ไงวงการยอมรับครับอย่างเช่นมากรรมการครับผม
อ่ะอันนี้ก่อนเอาชุดนี้ก่อน
ใช่ครับ
เอาชุดที่เป็นพิมพ์แขนรอดนี่ก่อน
เป็นแขนรอดครับผม
อ่ากรรมการคุยกับกรรมการกรรมการว่าไง
คือกรรมการบอกว่าพระสวยครับกรรมการบอกพระสวยติดรางติดรางวัลแน่นอนแล้วเราก็สบายใจแล้วครับเวลาเขามาตรวจพระเรา
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็พูดแล้วก็ยิ่งพิมพ์นี้ครับพิมพ์ เนื้อตะกั่วหลวงปู่แก้วใช่ครับก็สวยพระสวย
เนื้อ เนื้อตะกั่ว ครับผม ใช่ ครับ
ก็ติดรางวัลที่หนึ่งเลย
เป็นรางวัลที่หนึ่งเลย
เนื้อตะกั่วแขนรอดเนื้อตะกั่วนี่ติดรางวัลที่หนึ่ง
พิมพ์แขนลอดนี่ก็
อันพิมพ์พิมพ์แขนรอดนี่ติดรางวัลที่สองครับ
ครับผมแต่พิมพ์นี้พิมพ์หูช้างแขนลอดติดที่หนึ่ง
ติดที่หนึ่งครับพิมพ์แขนรอดหนึ่งครั้งติด
กรรมให้กรรมการดูทำไมกรรมการรู้หรือกรรมการเขารู้มากกว่าเราอยู่แล้ว
กรรมการเขาต้องรู้มากกว่าเพราะเขาประสบการณ์เขาการดูเนื้อการดูมวลสารครับใช่เขาดีกว่า
นี่นโมแอบถามเขาไหมเขาเขาปล่อยกันองค์เท่าไหร่
อ๋อราคาไม่ได้ถามว่าน้องโมไม่ได้ถามราคามาเลย
ไม่ได้ถามเลย
ใช่ครับไม่ได้ถามมา
น่าจะถามหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ในวงการ
จริง ใช่ครับความจริงทั้งหมดจะได้
จะจะโทรโทรไปถามตอนนี้เขาก็ไม่รู้จักเราไปแล้ว
<laughs> เขาไม่รู้จักใช่ครับพอเจอคนเยอะมากกว่านั้น
นโมทำไมถึงเลือกชุดนี้ไปส่งมีพระต้องเยอะแยะ
ใช่ครับมีพระเยอะแยะเราเราก็ไงอะลองลองดูลองลองดู
ครับผม
ใช่ครับ
มีพระเยอะแยะแต่ก็เลือกชุดนี้ไปส่ง
ใช่ครับเราอยากจะรู้ไงว่าเอ๊ะมีจริงไหมเป็นพระที่อ่าหลวงปู่แก้วได้ทำไว้จริงไหม อ่าส่วนเรา
พอได้รางวัลมันมีผลต่อราคา
อ่ามีผลต่อราคาจริงครับผม
อย่างกับผมถามหลายคนนะครับถ้าติดรางวัลที่หนึ่งเขาบอกว่าขายองค์ละหมื่น
ใช่ครับ
หมื่นห้า
หนึ่งห้า
แต่ถ้าอยู่ในโซนเดียวไม่ติดรางวัลก็องค์ละห้าพัน
อืมครับผม
นโมจะทำแบบเดียวกันหรอ
ก็ประมาณเดียวกันครับเพราะว่าปกตินโมจะเปิดแบ่งปันอยู่อะงวดที่ก็ทั่วไปก็สองพันถึงสามพันแต่อันนี้อ่าติดรางวัลแล้วก็จะอยู่ประมาณห้าพันบาท
สำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหลังก่อนอันนี้ที่ผมปล่อยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
จะใช้คลิปนี้เป็นเครื่องตัดสินว่า
เครื่องตัดสิน
ขึ้นเป็นองค์ละห้าพัน
ห้าพันบาท
สองพันบาทไม่มีคนซื้อ
<laughs> ไม่มีคนซื้อ
ไม่คน พอกรรมการตัดสินห้าพัน
ครับผม
มีคนถามซื้อเลย
ครับผมว่าบางคนบอกว่าเราขายถูกก็ว่าเราขายพระปลอม
อ่า
อ่าครับผมตอนนี้มีความการันตีแล้วว่าอ่าของมีอยู่จริงอย่างเงี้ยครับเราก็เราก็สบายใจเงี้ย
ครับ เราก็
ว่า
ก็ขอขอขายไม่ขอก็ขายไม่ไม่ไม่แพง
ไม่แพงด้วยครับ
ครึ่งหมื่น
ไม่แพง
ห้าพัน
ใช่ครับ
นี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้พระนโมไปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องยินดีด้วย
ครับผม
ต่อไปนี้นโมบอกว่าถ้ามีงานแล้วก็จะทยอยเอาไปส่งประกวด
เอาไปส่งเรื่อยๆใช่ครับ
ครับนโมนโมไม่มีความรู้เรื่องพระเลยหรือหรือไม่ไม่ได้ไม่กระดิกเลย
น้ำโมคือว่าเออบางทีเราคิดว่าเราเป็นคนความจำไม่ดีไงครับเพราะเราจะไปจำเรื่องพระทุกองค์ทุกองค์เนี้ยมันจำไม่ได้เราก็เลยไม่ค่อยจะไปใส่ใจครับเกี่ยวกับเรื่องพระหรือว่า
ครับ ครับ
ตำหนิพระพระแท้พระปลอมอะไรเงี้ยเราก็ดูไม่เป็น ใช่เราก็เลยไม่จำครับ
ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็นครับ
ไม่ต้องถามหาความเก๊แท้กับจากนโม
ใช่ครับตอนนี้
เรานโมเลยต้องให้ให้กรรมให้ให้ให้ต้องส่งพระชุดนี้เข้าประกวด
อ่าส่งไปครับให้ผู้เชี่ยวชาญได้การันตีมาดีกว่าเราจะได้สบายใจกันทั้งหลายๆฝ่ายครับผม
ครับ
ใช่
นี่นะครับก็มีมีพิมพ์แขนลอดเล็ก
ใช่ครับ
แล้วก็พิมพ์หูช้าง
พิมพ์หูช้างครับผม
แขแขนลอดชะลูด
ครับจะเรียกว่าพิมพ์ชะลูดก็ได้เพราะว่าอยู่แนวทรงแนวนั้นครับ
แล้วก็หู ครับผม
ชะลูด
อันนี้คนคนไม่ไม่เคยเห็นเขาบอกไม่มีแต่กรรมการเขาบอกมี
ใช่ครับกรรมการมีแล้ว
โมนโมถามกรรมการก่อนมา
ครับผมกรรมการบอกว่ากรรมการบอกสวยครับกรรมการบอกว่าพระพระเอ่อพระแท้ ใช่การันตีมาแล้วครับ
นี่นะครับก็ใครอยากได้ก็ติดต่อนโมไปนะครับคลิปของนโมกับผมอาจจะไม่ไม่ยาว
ไม่อยาก
ก็คือเน้นเน้นขายเน้นช่วยขายพระเลยแล้วกันนะครับนโม เอฟ ซี มาจากไหนบ้างส่วนใหญ่
เอฟ ซี ผมมาทั่วแล้วทั่วสู่ทิศใต้เหนือออกตกมาหมดเลย
ครับผม
ใช่ครับผม
นี่นะครับพระติดรางวัลเบ่งได้คุยได้
คุยได้ใช่
ขายราคาค่อนข้างแพงกว่าเดิมได้
ได้ครับ
นี่นะครับนโมช่อง YouTube ชื่อช่องนะช่อง Facebook
เฟซบุ๊กนะโมเมืองราชครับ
นโมเมืองราชก็จะมี
เป็นภาษาไทยนะครับ
ก็จะมีการไลฟ์สด
ใช่กับมีการไลฟ์สดแบ่งปัน
ไลฟ์สดแบ่งปัน
ใช่ครับ
ในราคาตอนองค์ที่ไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้ก็อย่าอย่าถืออันนั้นให้ถืออันล่าสุด
ครับ อย่างล่าสุดใช่
นี่นะครับ สองพัน สามพัน ไม่มีคนซื้อ
ครับ
ห้าพัน มีคนติดต่อซื้อ
ครับผม
ก็จะเปิดในราคาที่ ห้าพัน นะครับ ก็ขอบคุณนโมครับสำหรับคลิปนี้ผมขอแนะนำการซื้อขายพระเครื่องของนโมแค่นี้นะครับก็คลิปอื่นๆเดี๋ยวจะทำต่ออีกสักสองคลิปนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ใช่ครับ ผมสวัสดีครับ
เอาต่อเลยครับ